อ่ะ pb อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับก็เนาะพูดตามตรงเลยว่าการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ครั้งนี้ไม่มีอะไรนะครับไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะว่า คือมันใกล้วันงานแล้วด้วยเนาะอ่านี่ก็คือเอ่อข้างในเนี่ยมีคาเก้าแปดมีหน้ากาก pbth แล้วก็มีหัวกระสุนแม่นสิบแรงสิบเออหรือโฮโลพอยต์เสริมแกงนั่นเองใครที่อยากได้แนะนำให้ซื้อนะครับท่านผู้ชมแนะนำให้ซื้อเลยนะครับอย่าช้านะครับผม นะคุ้มนะถือว่าคุ้มเลยอ่ะเอาจริงๆมันคุ้มจัดเลยนะครับผมแล้วก็เนี่ยก็มีอันนี้แหละที่ผมแนะนำนะครับผมก็เป็น HK 417 เลยครับโมแล้วก็ข้างในมีหน้ากากหัวกะโหลกเกิดไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่าแล้วก็มีระเบิดเกียร์อันนี้มันก็แล้วแต่นะว่าใครชอบแบบไหนอยากได้แบบไหน เออก็ซื้อกันเอานะครับผมก็พูดกันตามตรงว่าการอัปเดตครั้งนี้แม่งไม่มีอะไรนะครับผมมันไม่มีอะไรเพราะว่า ทีเด็ดมันอยู่ที่งานหมดแล้วนะครับผม <laughs> อันนี้จริงๆทีเด็ดมันอยู่ที่งานหมดแล้วนะครับและยิ่งไม่มีอะไรให้เล่นแบบนี้โอ้โหไม่รู้จะเล่นอะไรเลยว่ะเล่น HK สี่เจ็ด เลคาโมไหมเออ HK สี่หนึ่งเจ็ด เลคาโมผมมีอยู่ตั้งสามสิบวันงั้นขออนุญาตเล่นหน่อยละกันนะครับผมเป็นปืนดีเลยทีเดียวนะครับเป็นปืนดีเลยทีเดียวเป็นปืนที่เทพๆหลายคนเนี่ยเอาไปเล่นกันนะครับผมอ่ะฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง taplaygame โอเคมาก็พูดกันตามตรงนะว่าปืนมันดีขนาดนี้ผมก็คงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะไรมากมายนะครับผมดูดิ ดูความนิ่งของปืนครับ Headshot you know นะครับโอ้โหอันนี้คือจากประสบการณ์ที่ผมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บได้ไหมเฮ้ยได้ด้วยปืนใครวะ <laughs> น่าจะปืนเพื่อนนะ ปล่อยมันแล้วกันนะครับไม่เล่นไม่เล่นเราจะเล่น HK สี่หนึ่งเจ็ด ต่อให้เล่นก็เล่นไม่เป็นดูดิคือมันยิงแรงด้วยแล้วก็นิ่งด้วยแล้วก็ โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับคือปรับจากของเดิมจนแบบเรียกได้ว่าแม่งโกงเลยนะครับ <laughs> คือเป็นปืนดีนะครับนิ่งมากนะครับผมก็ เนาะ จากประสบการณ์ที่เคยโดนยิงนะครับ ดีจริงๆครับปืนนี้ อันนี้ก็เล่น warm deathmatch ก่อนแล้วกันนะครับแต่ผมไม่รู้นะว่าคนที่เขาเล่นกันโหดๆเนี่ยเขา ใส่ฉายาเน้น damage กันหรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้นะแต่ว่าปืนนิ่งมากเลยแม่งโคตรมันเลยยิงแม่งมันชิบหายนะครับยิงมันมาก อืม โอเคมาท่านผู้ชมครับ มาเล่นดาบระเบิดทั้งทีผมลืมเอาฉายาปาระเบิดสูตรมาเลยวะ ก็เลยอาจจะไม่ได้มีให้ให้ท่านผู้ชมเห็นกันสักเท่าไหร่นะครับผมโอ้โหมาถึง นะครับรวดเร็วทันใจโอ้โหมีธนูด้วย เดี๋ยวของเกียร์วะ เอ้าเดี๋ยวเข้ามาแล้วเหรอ เอ้าผมนึกว่าเพื่อนดูอยู่ท่านเอเอ้าไม่มีเอ้า โอ้จบเลยโอ้ขอโทษเลยครับท่านผู้ชม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สิไปโน่นเอาใหม่สิอืม เมื่อกี้ผมไม่ได้ปาระเบิดเพราะว่าผมเอาระเบิดเกียร์มายังไม่อยากเล่นของเกียร์เนี่ย โอ้โหแม่นเกินโอ้โหแม่นเกินเอาดีพี่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เล่นไม่ดีเลยนะเปิดเล่นดาวระเบิดมาเนี่ยเปิดมาสองตาแรกก็ เล่นไม่ดีแล้วน่ะโอ้โห สุดยอด เขาเล่นปืนเดียวผมเปล่าวะทำไมยิง ยิงแรงเหมือนกันนะเมื่อกี้ มีแต่ต้องไปแล้วล่ะตอนนี้ดูจากทรง
Double kill.
เอาเอาดีเฮ้ยเดี๋ยวก่อน อะไรวะ เพื่อน เดินไปเป็นเพื่อนเราหน่อยสิเราคนเดียวเราเหงาอ่ะเรากลัว อืม
Triple kill.
ยังงั้น ระวังระวังจุดที่วางด้วย เฮ้ยโอ้โห
Chain killer.
ตกใจ นะครับตกใจกันเลยทีเดียวเมื่อกี้ง้างธนูมาเลย ดูเหมือนเราจะต้องเล่นธนูสู้บ้างแล้วล่ะ <laughs> เออ ฝั่งตรงข้ามยิงง้างธนูมาเลยนะครับโอ้โห ใจเย็นเพ่
Go, go, go.
มาไหม มาหรือเปล่า อาจจะยิงไม่แม่นหัวสักเท่าไหร่ก็ต้องขอโทษคนดูด้วยละกันนะครับเพราะว่า ปืนกลนี่ผมพยายามได้ดีที่สุดนะ มันเป็นปืนที่ผมไม่ถนัดที่สุดแหละ แต่ก็จะพยายามได้ดีที่สุดเพราะปืนมันดีจริงปืนนี้ถือว่าเล่นง่ายเลยนะ เวอร์ชันเลคาโมถือว่าทำมาดีมากเลยเอาจริงๆอ่ะโหยอดว่ะไปแล้ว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยที่หนึ่งทีมเราสุดยอดโอ้โห หัวอย่างเดียวเลยเหรอ พี่ แล้วงี้ผมก็ไม่ได้เล่นเลยเนี่ย โอ้ยตามตาม โอ้โห หัวไหมหัวไหม ไม่หัวว่ะ
Double kill.
<laughs> เฮ้ยเดินเดินตามดูเลยโอ้โหยิงหัวหัวทั้งนั้นเลยเมื่อกี้โอ้โหขึ้นแต่
Mission success.
headshot headshot อ่ะแบบ headshot แบบหัวกรอบมากอ่ะ headshot อะ you know เลยอ่ะ มาดิมาดิมาดิ ถ้าพูดตามตรงว่าเดิมๆปืนแม่งก็ดีอยู่แล้วนะ ยิงอัดตัวเงี้ยโอ้โห สบายเลย ปกติปืนนี้เขายิงอัดหัวหรืออัดตัวกัน ก็ต้องอัดหัวแล้วเนาะ ดูดิสุดยอดอะ สุดยอดอะโอ้โหทำไมทีหนึ่งทีมกูโหดจังวะ ไอ้ที่เขายิงนี่หัวทั้งนั้นเลยนะ โอ้โหพี่ยิงอย่างนี้เดี๋ยวคนอื่นร้องโปรหมด ไม่เอาไม่เอา เรียบร้อยครับท่านผู้ชม อือหืออะตัวยับบอกเลยยับ ยับยูยีโอ้โห หัวเราไม่ยิงนะครับเรายิงตัวล้วนๆ <laughs> เฮ้ย บังทำไมเนี่ย เกือบโดนระเบิดตาย โอ้โหดูดิโอ้โหท่านผู้ชมโอ้โหเป็นไงเล่า ออกไปแวบเดียว ออกไปแวบเดียวครับหายเลยฮะท่านผู้ชม โอ้โห เรียบร้อยโดนระเบิดตายดิอย่างเงี้ยทีมงานคุณภาพโถเราเล่นได้สบายๆนะครับ เหลือกี่ตัวเนี่ยโอเคครับเกมจบไปครับผมโอ้โหอุ้ยเก้าวินเพิ่งเห็น เล่นเล่นยาวๆเลยมั้ง เออ
Success.
เล่นยาวๆเลย ไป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  เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอตรงนี้ก่อนดิ เดี๋ยวพี่มีคนดันมาครับ เรียบร้อย โอ้โห sniper โคตรแม่น โอเค โหดันไวจังวะทีมเรา นะเหลือไหมผมยิงทางนี้แค่หนึ่งตัวเอง ยิงสองตัวแหละแต่แบบลงมาจากเอบนสามแยกนี่คือมาแค่ตัวเดียวเอง เฮ้ยข้างหน้าเหรอ โอ้ อุ้ย แม่ที่ แม่เลย เฮ้ย โอ้โหไปแล้ว ที่หนึ่งทีมกูซัดไปหมดแล้ว โหดเกินพี่ โอ้โห ไม่ทัน หนึ่งเพชร เหลือตัวเดียวแล้ว อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยไปบ้านเราเหรอ โอ้โหสุดยอดครับทุกผู้ชม เนี่ยแหละคนคนแม่นทีเจ็ดอะเนาะเขาเล่น เขาเล่นยังไงก็ตามอะ แต่คือเขาแม่นทีเจ็ดเขาแม่นหัวโอ้โหแม่งโหดจริง นะครับ สุดยอดมาก ไปแล้ว ไม่เสียได้ยินเสียงบนหัวเลย อย่าโดดมาเลย สุดยอด เฮ้ย เดี๋ยวเราไปควักธนูยิงกันทำไมโอ้จบเลยนิ้วลั่นไปนิ้วลั่นไปโดนเลขสอง โอ้โหจบเลย ไปควักธนูยิงเฉยเลยไม่ได้โอ้ห้องนี้ยังไม่มีใครเล่นของเกียนเราก็ ยังไม่อยากเล่นของเกียนนะนะ เดี๋ยวมันจะไม่สนุกเอาเดี๋ยว อืม มีหรือเปล่าผมรู้สึกว่าเมื่อกี้มี กระสุนปริศนาลอยมา โอ้ตาย ทำไมไม่ตาย เฮ้ย มานี่เลยมานี่เลย ไม่ที่หนึ่ง
Triple kill. Bomb has been planted.
อยู่ไหนนอ ดูดิใครจะเป็นผู้โชคดี เหมือนเขาอยู่ไม่ไกลเลยนะ เพื่อนยิงตรงไหนอะ โหเรียบร้อยครับโอ้โหไหนดูซิเป็นยังไง เขาอยู่ไหนโอ้โห คือ เป้านี่แบบทาบหัวไว้แล้วอะแบบพอดีเลยอะแบบ ไม่ได้จะว่ากับโปนะหมายถึงแบบ ทาบหัวดีมากอะสุดยอดเลย
Headshot.
เฮ้ยช็อตอะ you know อ่ะเฮ้ย
Double kill.
double kill โอ้โหไปแล้ว
Triple kill.
เฮ้ย อยู่สามแยกเอบน โอ้จังหวะดีมากเลยอะตอนผมวิ่งมาไม่เห็นนะ เฮ้ยเพื่อนตายตรงไหนวะนะเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมเสร็จโจรนะครับผมเสียงเท้าไม่เก็บแบบนี้ก็เสร็จทีมเราไปนะครับผม โอ้โห
Red team win.
โคตรตึงแม่งยิงไปคนเดียวเลยนะครับผมผมก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว <laughs> มาเดนแมนนั่นแหละกูอะ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะเอ้าเรียบร้อยยิงไม่โดน เรียบร้อยเฮ้ยปืนนี้ ผมจำได้ดาบไปที่หอโดนบ่อย ตั้งป้อมยิงครับท่านผู้ชม นะ เรียบร้อยครับ อันเดียวเท่านั้น ขวามาครับโอ้โหสุดยอดเลยโอ้โห โดนยิงยันบ้านเลย เขาบอกว่าอะไรเฮ้ยตะมาว่ะเฮ้ยเอาว่ะ มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะอยู่จุดที่เรียกได้ว่ามุมเทพนะครับเดี๋ยวดูมุมเทพเนี่ย เทพของแท้ เทพแบบเทพเลยอ่ะ เรียบร้อยหลับไปแล้วหนึ่ง หลับไปแล้วสอง หลับไปแล้วสาม อุ้ยอุ้ยอุ้ยจากไหน แม่งคืนมาลูดเรา ว่าไม่ปลอดภัยวะ <laughs> จริงๆนะคนดูมุมเทพผมมันไม่ปลอดภัยแล้ววะ ตายว่ะเดี๋ยวกูก็ตายละปัง หาจุดตายได้เลยตอนนี้ โอ้โหเรียบร้อยเห็นไหมต้องมีคนวิ่งมาลูด ยันบ้านเราเลยนะครับท่านผู้ชม เจออย่างนี้ลำบากเหมือนกันนะ ยังไงวะนะขึ้นบ้านกูแล้วนะ เฮ้ headshot you know เข้าใจปะ โอ้แตกดูบ่อยก็ชอบย้ายมาทีมอ่อนเดี๋ยว เฮ้ย อย่าพิมพ์อย่างนั้นดิ เดี๋ยว คนก็จะเข้าใจผิดหมด ก็ไม่เชิงว่าย้าย อย่าเรียกว่าทีมอ่อนดีแบบว่าเออก็แบบประมาณว่าเราแบบว่าเอ้ยอยากให้แบบทีมมันอยากให้ มันยิงกันสนุกสนุกแบบสมดุลสมดุลกันอะไรอย่างเงี้ย แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวตอบมาตอบแน่เดี๋ยวขอยิงก่อน ดีนะปิดซอง อย่าอวยผมเยอะ ผมแอคไปหมดแล้วเนี่ยผมผมดึงแล้วผมดึงแล้วแบบดึงดึง ดึงดึงดึงอยู่นะตอนนี้ดึงดึงจัดเลยนะตอนนี้ โอ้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 ขวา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  หล่อๆเลยนะโอ้เรียบร้อย หลับไปแล้วหนึ่ง เนี่ยขวาเนี่ยจ้องจะออกตลอดเดี๋ยวก่อน มาเด็กเฮ้ยเนี่ยซ้ายหลุดอีกแล้วโอ้โห อยากให้เพื่อนเราช่วยดูกันสักนิดหนึ่งอะได้ไหมอะทางซ้ายอะอยากให้มันหลุดได้เปล่าวะ อยากให้หลุดสักนิดหนึ่งอะได้ปะ เป็ดแล้วหนึ่ง โอ้โหเรียบร้อยครับ ไม่รู้จะเล่นยังไงเลยนะ โอ้โหทีมกู ไม่
Headshot.
ทีมเราออกไปใช่ไหมรู้สึกโล่งๆ
Double kill.
เอาเลย
Protection.
เฮ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณมาก
Fire in the hole. Triple kill.
ร้อย
Double kill. Helmet protection.
อือหือเรียบร้อย
Double kill. Helmet protection.
สวยสุดยอด
Chain headshot.
หัวกรอบหัวกรอบ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเลือดกูหายเลย เลือดกูหายเลยโอ้โห สุดยอดโคตรมันเลย
Blue team win.
แต่ เอ็ม วี พี ก็ต้องเป็นผมนะครับ ช่วงนี้อาจจะแบบไม่ค่อยมีอะไรพิเศษนะครับก็เดี๋ยวพอหลังจาก จบวันงาน pb ก็น่าจะมีปืนมาแบบปืนใหม่ๆมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูกันเยอะแยะเออคอนเทนต์มันๆน่าจะช่วงนั้นแหละนะครับผม <laughs> โอเคผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณผู้ชมมากครับผมแล้วเจอกัน
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm